สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านเนี่ยมา unbox อุปกรณ์สวิตช์นะคะ จากแบรนด์ลุยเจียค่ะ จะเป็นรุ่นไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ทาดา และรุ่นที่เรานำมา unbox กันในวันนี้นะคะ ก็คือรุ่น RG-NBS 3300 16 MG 4 XS-HP ตัวนี้นี่เอง เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าสินค้าภายในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างค่ะ เปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอกับเอกสารคู่มือค่ะ แล้วเขาก็จะมีสาย power มาให้นะคะ 1 เส้น rack mount ค่ะ แล้วก็สายกาว 1 เส้นค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวอุปกรณ์เลยนะคะ และจุดเด่นที่น่าสนใจของเจ้าตัวนี้นะคะ มีอะไรบ้าง เจ้าตัวนี้นะคะเป็น Managed Switch L2 ค่ะ มาพร้อมกับพอร์ต Multi Gigabit นะคะ 2.5 กิกจำนวน 16 พอร์ตค่ะ แล้วก็พอร์ต SFP Plus นะคะ 10 กิกจำนวน 4 พอร์ตค่ะ และยังรองรับนะคะการจ่ายไฟแบบ PoE Plus นะคะ ตามมาตรฐาน 802.3 AF AT BT อีกด้วยค่ะ เหมาะสำหรับใช้งานนะคะกับ Multi Gigabit นะคะ ใช้งานร่วมกับ Wi-Fi 7 นะคะ เหมาะกับองค์กรขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือว่าโรงงานค่ะ และที่สำคัญนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการอุปกรณ์ผ่านคลาวด์ของแบรนด์ลุยเจียลี่ได้ฟรีตลอดชีพอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับเจ้าตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่ Easy Network ได้เลยนะคะ เรามีสินค้าพร้อมส่งไม่ต้อง pre-order ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ www.easynetwork.co.th Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account @EasyNetwork และ YouTube Channel Easy Network อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดจากทาง Easy Network ค่ะ และฝาก 3 ช่องทาง TikTok ของเราเนี่ยนะคะกับ 1 EasyNetwork.official ค่ะ 2 SMB Network Thailand และ 3 Easy Network Team ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ